กราบสบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอน
สบายด
พบพวกีกับซ่องบ่าวขวัญ
มาแต่หาหน่อไม้ เอ้ยเก็บผักขะแยงมาเมียน
วันนี้ยายไปหาหน่อไม้มาแกงทุกคน
ให้มันงาม
เฮาก็สิมาแกะแกงอีหล่าเอากระโตกมาให้แม่แหน่ลูกได้กระโตกนะเอามาให้แม่แหน่ เอากระโตกลูกได้ได้กระโตกนะ โตกโตก กระโตกใส่ผ้าขาวได้ค่ะ บ่แม่น
นั่นลูกนั่นนะ นั่นนะ
ยังบ่เข้าใจ
ตัวลุ่มลูกตัวลุ่ม ตัวลุ่มนั่นนะ เออนั่นแหละ เออ นี่นี่ปลาตะบก อืม
อ้าวสิตกแล้ว
อืมว่าเดี๋ยวไปไป
มาขอบใจเด้อถูจ้าก่อน สบายดีปะลุงก่อน สบายดีปะลุงก่อน เออมามามา เก็บออกหน่อไม้นี่เก็บหน่อไม้นี่ออก เก็บออกใส่ประตูนี่
โอ้ยหลาท่าหนาบ่หลุดบ่ อ้าว
อืมเก็บใส่นี่ลูก เก็บมาปงนี่เก็บมาปงนี่ อืม เก็บมาใส่นี่โอ้ยใส่ก็บ่ได้เถอะเด้เฮ้ย ไปเอาซ้ำมาไปใส่ซ้ำ ไปเอาซ้ำมาไว้ลูกไว้ ยังไงรู้จักซ้ำอยู่
แกงมันมันจังอีกทุ่ง มันจังบ่เดือน
ยายว่าสิเก็บมาตากน้ำพี่น้อง
เก็บผักขะแยงมาตากขะแยงอ่อน
ละเอ้ยเด้หาคาซ้ำนะไปเอามาไป เด้หา
เอาคันชามมาลูก
ไปเอาคาซ้ำไป อือ
นี่เด้คันชามนะ
ไปไว้ไปเบิ่งดูสิใส่ได้อยู่บ่ไปไหม
ให้มึงดูฮะ
สบายดีทุกคน แกะแล้วแกงแล้วเนาะน้องเดือนเอาโทรศัพท์ลงแน่
เสียงลง
มามาทุกคน
มากินเยอะ
กินแกงหน่อไม้ตอนเที่ยงทุกคนเลยแกงใส่กระดูกงัว
เดือนของแคนในเดือน
สบายดีพ่อแม่พี่น้องกินแกงหน่อไม้น้ำกัน
หืม อืม
สบายดีไปลูก
ในคลิปน้องมวยก็ให้ก็สิเห็นน้องจักรจันทร์ทุกคนสิตื่นแล้วเนาะค่ะมาเบิ่งว่าเป็นสาวแล้วบาดนี้ โดนแล้วบ่ได้ถ่ายเพิ่นทุกคน
ไปตลาดกับประสั่งเขาหัวเสือเป็นลูกประสั่งมาค่ะ
อันนี้ก็ห่อนเนาะ
มันเป็นพี่เขาห่อนเขารถ
ก็อ่อนเลย
ไปเลยทานผักชีผักแป้
เดือนกินอยู่ไหมป้อน
บอกคลิปตั้งแต่สิออกหน้าจัก หล่นถ้วยทุกคนเลย
สบายดีพี่น้องกินข้าว
เจ้าวันจันทร์เพื่อนค่ะ
อ้าวทางน่ะออกมาแล้วบาดนี้
ออกมาอีกแล้วบ่แม่
นอนบ่ฮอดชั่วโมงซะ
แล้วเขามานอนอยู่แล้วเนาะมันบ่เฮิง เขามานอนในนะห้อย เล่นแต่สบาย
หากันสิบเอ็ดโมงนอนสิบเอ็ดโมงตื่นสิบเอ็ดโมง
หนาลูกต้องคืองามแล้ว
<laughs> ตา ตาต้องมาคีบทุกคนสังเกตว่าพนักก็ตื่นนอน ลูกว่าเด็ดตาเซ็งใส่หมู่วันนี้ <laughs> โอ้ย จังหน่อยแม่ไปหาลูก ออกมาแล้วก็สิเมื่อยตื่นแล้วก็สิเมื่อยหนังซะบ่อย
มาเร็วลูกมาเร็ว
ยังเมื่อยอยู่นะ ตื่นนอนแล้วผัดเมื่อยนั่ง
บ่บอก
<laughs> คุมตา
ได้จำนิดให้นะกินข้าวแซ่บแซ่บ แล้วมื้อแรกไว้จำนิดให้นะเขาก็บ่กิน
ไปลูกผู้ใด
ข้าวน้อย
จางบ่
ใส่น้อยนึง แม่พากันโตขึ้นนั่นมา มีโอ้ก็แล้วบ่มีสิยอม มีอยู่
เออบอกว่าที่ขายถึงหน่อย
ฮึคุณน่ะหัวแตก โอนเป
แคนดี้บ่
บ่คุณน้อย
หนูนายแคนดี้เด้อลูกอืม เขาบ่กินในเช้า
เสียงดังปุก
กดไปเอง หัวฟาด
โอนเปแล้ว มันกดรุดบ่ลงทางล่าง
บ่ล่างก็ยา โหม่วงพู
โอ้ย
เจ๊เพิ่นว่าบ่ละก็ยาเพิ่นว่ากิน
โห มันจังมีวิตามินดี
โหม่วงพูนน่ะบ่มีหยังปิวดอก
อุ้ยเด็ดเอาฉันเลย
ใส่ มากินแกงหน่อไม้ กินแกงหน่อไม้ก่อน
สิไปไสเนาะอันไปไสเนาะ
คือบ่น้ำเย็นออกมากิน นะนะเก็บสันอันนี้ก็แหละน้ำบ่แซ่บ
โอ้ยจัง
เก็บย่างมันหวาน
จะเก็บยาวกว่าว่า แก่แท้
ไม่แซ่บเลยมันหวาน
เอ้าลูกข่อยไปใช้เลย
หืม นี่นะมันเป็นไรหรอ
เออ ก็เดี๋ยวแล่นไปหาเขาแหละ
อืม สูตรเอานะมันเต็มบ่ มันนี่แหละ
สบาย
หากะหยะว่างให้เจ้าสามนาที
โอ้ยแย่แล้ว
อีลอยอีลอย
เอา เรากำลังมาแม่ทั้งลูกครับ
แคนเอ้ยเบิ่งน้องหน่อยเนาะแคน
โอ้ยกินบันไดเด่นจ้ะ
ต้องขับ
น่ะมีเขาห้อน
อืมเย็นก็มีบ้านล่ะ
ไปทางใด
บ่ได้อยู่ได้อีกเดือน
บอก
เมื่อแค่นี้บอกแค่นี้เบิ่ง
อืมการมันผัดบอกคิวเนาะ
ยัง
ก็มันเลยชื่ออะไรแค่
อืม
อื
มันหวาน
มแม่ง่ายลัง
จะให้เสือเด็ดเอาง่ายมันหวานกับมัน
มันจะตก
อืม
มองเงินนะ ไปเหล่าหก ไปหาหน่อไม้ไปจักปลาหน่อไม้เด้อสิบอก ไปฮอด
โอ้มันแปลนแล้ว
อืมไปฮอดไปฮอดตะวัด
อืม
ย้ายทางเขาไปหาหน่อไม้นะทางใดนี่ปล่อยเขาไปแล้วมีแต่วัดนี่
อืม
นี่เพิ่นว่าทางมีมีสองเส้นบ่ย้ายเพิ่นน่ะ บ่ว่ะ นี่ก็ บอกมันก็บอกบ่จักถือมีแต่
คุณอาการถูกแล้ว
เหนื่อย เหนื่อย
คุณ
เงินล้านนะจน
เหนื่อย
เพื่อนยังมวยเนาะ
ทำยังไม่เหนื่อยก็แล้ว
มันมีอยู่แล้ว
ไม่เรื่องเหนื่อย
อืม
แต่ตามเบิดเขาหอบกินเหมือนนี้ก่อนนะตามเบิด เจ้าเนี่ยเงินให้ยายเส้นหนึ่งซื้อตลาดกินยันว่ายายอยากกินตลาด
อืม
ซื้อตลาดกินด้วย ไปตลาดมาพอเมื่อย
เหมือนก็เหือกด
เพื่อนเขาก็เป็นเหนื่อยคือกัน
ไม่เจ้าไหนไม่เจ้าไหน
ไม่จะเป็นคนที่บอก
มาดูว่าจะกินข้าวเฮ็ดเองแหละ
เมื่อยนะ
เอาทอดปลาเค็ง เช้า จอนปลาเค็งตัวใหญ่
มันก็ไหนแม่มันน่าฉันได้ทำมัน บ่สุกมันไม่ได้
แม่ว่าน่าเปลี่ยนบ่ได้เนาะ
บ่ได้แล้วคัน มันบ่สุกแต่มันไม่ได้แล้ว
กินข้าวมันกันพี่น้องแกงทำไมแซ่บ
พระทานพระติดอยู่
ๆกินซุ่มหลายคน
มาลูกยังมามาลูกมา
ตลาดใหม่แล้ว มากเลยอะ
เบิดแจนของเลยแต่เช้ามันพูดเบิดได้ทางแจกไม่แจกไม่ใช่ยาให้แทนพอ
บ้านเฮาน่ากินก็มีแกงหน่อไม้เนี่ย
ไม่ก็อืดอืด
ตอนเขาไปแดกอยู่ว่ะ
ไปโทรไปวันนี้บอกพ่อแกงกับเปิ้นว่าหลอกไปผูกหลุม
พ่อน่ะแนงก็บ่ได้
อืม
ถ้ามันก็ไม่มีมันก้อนนั้นสองก้อนน่ะต้มบ่แม่น
เหือให้กับปันเหือเฮากับโพด
บ่แม่นแกง ก้อนหนึ่งน่ะเลือแกงก็ไหมเนาะแล้วก้อนใหญ่ๆนะ
แต่รองพื้นนั้นกันเหือยังบ่กันยังที่ดื้อ
เออสะออนวาน
ยายนะก็พ่อยายนะ ยืนถึงทับ ทับแดงอยู่ออกเบิด ไปมาเกลือ
ทำเกลือ
เนื้อเอาดอก เนี่ยน่ะมะเขือตัวเบิ่งเอารถบ่แม่นมักแตง
กินข้าวเด้อ
บ้านเฮาเอิ้นมะเขือ
มะเขือมักแอปเปิ้ล
อืม
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้มา
เอายังเดียว
ที่เสือ
มามังกรชาวจันทร์นี่แดงแล้ว
มังกรแดงหรือบ่
มันไก่สิได้พาเคิงเลยได้เหรอ
นี่จะมาคืออะ
แดงไว้เลย
เหมือนยัง
มังกร
ไปเบิ่งลูก
โอ้ยอีน่าอยากมาเขือ
มันบ่ได้มียังมีแต่มะเขือลูก
มันบ่มีหยังดอก
เอาให้เอาเด้อ
น้องแอปเปิ้ลอาม่ามันก็บอกกินนะมันแข็ง
ลองกล่องบอก
ไป
ลองกล่องละ
อยากเอามาก้น
เบิ่งเบิ่ง
เดี๋ยวเอาเรากองอย่างนั้นเลยเนาะ แม่เปิดมันบ่แซ่มันบ่หลายหน่วย นี่เดี๋ยวนี่
อืมเอากล่องละ
เอาตัวได้ค่ะบ่เอาเลยก็บ่เอาได้เฮ้ย
เหนื่อยก็ได้กินข้าวไปได้ตื่นมา
ไปไหนลังกอนกินกับเอื่อยแล้ว
กองบ่
เนาะ
ลูกเดี๋ยว
มึงได้หนิดเบิดเบิดกินข้าวลูกเหรอ
มันบ่แดง เอาเบิ่งละ
หนากินกับน้องลูก
เออเออเออ
ร้อยเหลือแล้ว
เอ้า
ขนม ขนมพอเบิดแล้วมื้อนี้เบิดหวานก็เบิด
พี่มามากลองกองน้ำเอื่อยพี่ไว้
เบิ่งกล้องแล้วลูกอย่าบังกล้องลูก
ไว้แล้ว
อ่ะไปให้เพิ่น
ห้าบาทใช่ป่ะ อืม
แก้มแดงกันนะ ย่างเอาย่าง
อืมฮะ
เงินมันลงเลย
เออ
แล้วอันเพิ่นไทย
อืมคุยหายเล่นมันดูฮะ ที่สองคุณมาหายไปอืม
เปิดมาพ่อจะเปิดให้เบิ่ง
แมวอย่าบังกล้อง
มันเบิดแล้วหวานน่ะฮะมันจะนั่งกิน เบิดแล้ว
กินแม่นั่งจังหน่อย
อีเบิร์ดอื่นเลยหนึ่งใช้หกห้า เดี๋ยวนี้เหลือสี่แท่งนะคือเรา เจ็ดสิบ
รถผม
คนจนหอด
อืม นี่
อืมอะไรผู้ใหญ่
แก้มแดงเนาะจ้ะ
อืม
อืม
เอาไปเอาเงินเมื่อวานนี่เด้
อืมได้มือท้อง
เราเราที่เจ็ดสิบอยู่
เออนี่เห็นแต่อีจันเนี่ยมันยังไงอ่ะ
หลังเอาอยู่หมด
ไปแป้ง เออยัน
มีเจ็ดสิบ อีบักทองหกสิบห้า ตะบอลหกสิบหก ไม่คุ้มเลย
เหนื่อยทำอยากเขาเนาะ
มันแดดหลายตึกตึก
ลูกเพื่อนทำอยากเขาไว้มือมาเว้น